สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นไพ่หมายเลข 5 แล้วนะคะ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ พระสังฆราช ราศีพฤษภนะคะ เป็นราศีที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ มีความเมตตาและก็มีคุณธรรมนะคะ เป็นนักวิชาการ เป็นคนแก่เรียน เป็นที่พึ่งแก่บุคคลอื่นนะคะ มีความสามารถและก็มีความรู้ความสามารถ เฉพาะด้านสนใจในเรื่องศาสนาและโหราศาสตร์นะคะ ถ้าถามถึงความรักถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่า ความรักก็จะได้แต่งงานช้านะคะ แล้วก็ถ้าความรัก คือมันต้องเป็นคนที่มีศีลเหมือนกันนะคะ ถึงจะอยู่กันได้ แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องการงานช่วงนี้ก็มั่นคงนะคะ ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นที่น่าเชื่อถือของบุคคลทั่วไป ถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายถึง เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ มีศีลธรรมนะคะ เป็นนักปกครองที่ดีค่ะ แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องการเงิน การเงินก็มีนะคะ ไม่ได้เดือดร้อน เพราะว่ามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะคะ เลข 5 เลข 5 จะหมายถึงแทนด้วยเลขของครูบาอาจารย์นะคะ แทนด้วยดาวพฤหัสก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบสอน ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษา เป็นคนที่ มีความรู้มากนะคะ เพราะว่า ทายพฤหัสก็ให้ทายปัญญาบริสุทธิ์นะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบศึกษาหาความรู้ค่ะ เป็นคนมีคุณธรรมสูงนะคะ ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ขี้บ่น แต่ก็ รักลูกศิษย์นะคะ อยากให้ลูกศิษย์ได้ดีนะคะ เป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ได้ดีค่ะ มีความเมตตาสูงนะคะ เป็นคนจิตใจดีโอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่ประพฤติดีนะคะ อยู่ในศีล อยู่ในธรรมนะคะ เป็นคนมีคุณธรรมสูง แล้วก็ เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตานะคะ เป็นคนที่ มีคนให้ความเคารพ และก็ชอบเข้า